ไม่เอานาที่ต้นมันมัวต้นจืนนะบาทช่วงนี้ ทำบุญ ในวันขึ้นปีใหม่นะบาท ก็ เชิญชวนนะบาท ไม่เอาหรือโกนเจ้าเนาะเนี่ยนะบาทที่บ้าน เต่าเตตาเตเนียนะบาทหลับมัวภูมิลำเนานะบาทในการร่วมบุญ ในวันขึ้นปีใหม่นะบาทตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะบาทก็จืนด้วยบาท ช่วงนี้ก็เอา เทศบาลมอตันดินเป็นจืนนะบาทมอดาวศาลานะบาท ไม่เอานาที่ต้นบานมัวเป็นจืนนะบาทช่วงนี้
โอ้ มาอีกแล้ว
เราจะดังหัวนู้นเอา เราเตรียมจะดังหัวนู้น เอา ชัดในร้าน นี่เราได้ดู เนื้อนะ เกิดเนาะ